สวัสดีครับทุกคนกระผม Pzfx ยินดีต้อนรับสู่ LoL แงะเช่นเคยนะ ก็ไม่รู้เทปที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่นับด้วยนะฮะ แล้วก็ลืมไปด้วยว่าเราทำไปกี่เทป <laughs> โอเค วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงอวตารของพี่เสกนะ แทนตัวเกฟในเกมเองเนื่องในโอกาสที่โชว์สเต็ปเทพนะหนึ่งต่อสามนั่นเองในแมตช์ที่ชนะ เอส คิว นะครับ ก็ ตื้นตันใจมากอะช็อตนั้นนะโอ้ ก็เลยถือโอกาสนี้นะ คือผู้นี้เป็นแฟนคลับตัวยงนะทำเป็นอวตารนะ ภายในเกมขึ้นมานะครับ ไม่ลง splash art นะ เพราะว่าผมทำไม่ได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมเปิด splash art แล้วมัน error นะครับ เลยทำได้แค่ square กับ circle นะ จะเป็นรูปวงกลมนะ แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมภายในเกมนะครับ เวลาเข้าไปในเกมซ้ายล่างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็บน minimap จะเป็นรูปวงกลมใช่ไหมก็ผมปรับให้เป็นรูปหน้าพิเศษหมดนะสำหรับคนที่เล่นเกรฟ จะเห็นเป็นหน้านี้นะ ก็เอา ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ อันดับแรกเลยนะโหลด Winarchiver มาก่อนนะครับ อย่าใช้ WinRAR นะ หรือ WinRAR หรือจะ WinRAR หรือจะ Win อะไรก็แล้วแต่นะ อย่าใช้นะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่ work นะ เพราะว่าผมทำแล้วมันเป็นรูปสีฟ้า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ถ้าใช้ Winarchiver เนี่ย มัน work แทนนะ ก็ไม่เข้าใจกฎเกณฑ์การทำงานของมันเหมือนกัน โอเคครับ หลังจากที่ลงเรียบร้อยมันนะ น่าจะมองเห็นไฟล์ zip เป็นแบบนี้นะครับ คือมันจะเขียนว่า type Winarchiver zip file นะ ก็กดแตกไฟล์มาครับ อ่าโอเค แตกไฟล์มาครับ จะเป็นสองไฟล์นี้นะ คือ Great Circle กับ Great Square นะครับ ก็ คราวนี้เราก็กลับมาที่โฟลเดอร์เกมของเรานะ ก็คือมาจากเอา ไกหน้า แอล แอล ที เอช นะครับ แล้ว Game Data F แอล แอล ที เอช Game แล้วก็จะมาหน้านี้นะ ไฟล์เต็มไปหมดเบยนะครับ มาที่ Character Texture หนึ่ง นะครับ ไปไวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไปไวอยู่แล้วนะ ก็ใครที่ไม่ทันรีเทปใหม่นะครับ แล้วก็หลังจากที่เปิด เจ้าตัว Character Texture หนึ่ง มาแล้วนะครับ ก็ให้มาที่ Data Character แล้วก็ Grave นะครับ แล้วก็มาที่ Info เราเราจะเห็นนะครับว่าชื่อชื่อซ้ำกันเลยไม่ใช่คล้ายซ้ำกันเลยนะ คือ Get Circle กับ Get Square แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์เอาไว้ครับ แล้วก็มาที่ Winarchiver ของตัวนี้ Character Texture หนึ่ง แล้วก็ลากลงไปเลยครับ ปั๊บ Yes to all พอลากเสร็จปั๊บ ก็กดออกครับ มันจะมันจะเตือนว่า the current file has been changed do what do you want to save it นะครับ ก็ yes ไปเลยนะ yes ไปอีกนะ ไม่ต้องพูดมากนะ accent กลัวพี่วากแกวากใส่จังเลยนะ แล้วรอที่มัน รอจน creating archive เสร็จนะ ก็จะสามารถ เขาเรียกว่าอะไร แสดงผลแล้วอ่า เข้าเกมไปเล่นเกมปั๊บ เห็นหน้าพิเศษแน่นอนนะ โอเค ก็แค่นี้แหละครับ ส่วนตัวอย่างนี้ผมโพสต์รูปไว้ใน เอ่อ ที่ให้โหลดแล้วนะ ก็ขี้เกียจไปถ่ายในเกมอีกนะ คอมพิวเตอร์มันกากนะฮะ กดถ่ายในเกมแล้วมันค้างนะ โอเค ไปแล้วครับทุกคน ปิ้ว